สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีหนึ่งวันนี้เราเตรียมสอบ อาร์ ที นะคะ การอ่านรู้เรื่องประโยคค่ะ
ตอนที่สองการอ่านรู้เรื่องประโยค ข้อที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วตอบคำถาม โดยทำเครื่องหมายกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อ สิบหก ปุ๊ชวนปอไปเยี่ยมแป้งที่บ้านป้อม ใครอยู่บ้านป้อม หนึ่ง ปุ๊ สอง ปอ สาม แป้ง คำตอบที่ถูกก็คือ แป้ง ดูจากประโยค แป้งอยู่บ้านป้อม ข้อ สิบเจ็ด น้องล้างจานให้แม่ใส่มะเขือเพื่อนำไปให้พี่แกง ใครทำกับข้าว หนึ่ง พี่ สอง แม่ สาม น้อง คำตอบที่ถูกก็คือข้อหนึ่ง พี่ จากประโยค แม่ใส่มะเขือเพื่อนำไปให้พี่แกง ข้อ สิบแปด มะม่วงพวงโต ส้มโอสีเขียว มะปรางรสเปรี้ยว สีเหลืองนวลนวล ผลไม้อะไรที่ไม่ได้บอกสี หนึ่ง ส้มโอ สอง มะม่วง สาม มะปราง คำตอบที่ถูกข้อนี้ก็คือ ข้อสองค่ะ มะม่วง เพราะประโยค ระบุมะม่วงพวงโต บอกแต่รูปร่าง ลักษณะไม่ได้บอกสีนะคะ ข้อ สิบเก้า ทุเรียนผลงาม เปลือกหนามีหนาม เนื้อเหลืองน่ากิน กลิ่นแรง ข้อใดไม่ได้กล่าวถึง หนึ่ง กลิ่น สอง รูปร่าง สาม รสชาติ คำตอบที่ถูกก็คือ รสชาติ ข้อ ยี่สิบ แม่ยกกล่องไข่ ใส่ตะกร้า พร้อมปลาตัวใหญ่ ส่วนลำไยไว้ในถุงผ้า ปลาอยู่ในอะไร หนึ่ง ตะกร้า สอง กล่อง สาม ถุงผ้า คำตอบที่ถูกก็คือข้อหนึ่ง ตะกร้า เพราะจากประโยคแม่นำกล่องไข่และปลาใส่ตะกร้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด หนูจิ๋วพูดจาไพเราะเมื่อพบผู้ใหญ่รู้จักทักทาย ไปลามาไหว้ หนูจิ๋วเป็นคนอย่างไร หนึ่ง มารยาทดี สอง จิตใจดี ข้อสาม วินัยดี คำตอบที่ถูกข้อนี้ก็คือ ข้อหนึ่ง มารยาทดีค่ะ เรามาทราบความหมายของคำว่ามารยาทดี หมายถึง กิริยาวาจาที่สุภาพ เรียบร้อย ที่บุคคลพึงปฏิบัติต่อสังคม จิตใจดี หมายถึงคนที่มีความคิดยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น รอบตัว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด วินัยดี หมายถึงการปฏิบัติตามระเบียบแบบแผน หรือข้อบังคับ ยี่สิบสอง ลูกเป็ดเดินไป ลูกไก่เดินมา ลูกแมวเดินหน้า ลูกหมาเดินตาม สัตว์อะไรเดินไปด้วยกัน หนึ่ง ลูกเป็ด ลูกไก่ สอง ลูกไก่ ลูกแมว สาม ลูกแมว ลูกหมา คำตอบที่ถูกข้อนี้ก็คือ ลูกแมว ลูกหมา เพราะจากบทร้อยกรองกล่าวว่า ลูกแมวเดินหน้า ลูกหมาเดินตาม ยี่สิบสาม กระจิบจิกหญ้า แล้วพาบินปลอ เพื่อไปถักทอ สานต่อเป็นรัง บทร้อยกรองนี้กล่าวถึงเรื่องใด หนึ่ง การกิน สอง การบิน สาม การทำรัง คำตอบที่ถูกข้อนี้ก็คือการทำรัง เพราะใจความสำคัญของบทร้อยกรอง กล่าวถึง การทำรังของนกกระจิบค่ะ ยี่สิบสี่ ข้างหน้าบ่อน้ำ ข้างหลังกองทราย ข้างซ้ายกองหิน กองดินข้างขวา สิ่งใดอยู่ตรงข้ามกัน หนึ่ง กองหินบ่อน้ำ สอง กองหิน กองดิน สาม กองดิน กองทราย คำตอบที่ถูกข้อนี้ก็คือ ข้อสองค่ะ กองหิน กองดิน เพราะจากประโยคกล่าวว่า กองดินอยู่ทางขวา กองหินอยู่ทางซ้าย ซ้ายและขวาจะอยู่ตรงข้ามกัน ข้อ ยี่สิบห้า ดูภาพแล้วตอบคำถาม นักเรียนจะเห็นภาพถังขยะ ซึ่งมีรูปโครงกระดูกอยู่ข้างบน ก้อยควรนำสิ่งใดทิ้งลงในถังขยะ หนึ่ง กระป๋องนม สอง กระป๋องแป้ง สาม กระป๋องยาฆ่าแมลง คำตอบที่ถูกข้อนี้คือ ข้อสามค่ะ กระป๋องยาฆ่าแมลง ต่อไปเราจะมาทราบว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้างนะคะ ขยะอันตราย ดูจากรูปภาพได้เลยนะคะ หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่โทรศัพท์นะคะ และภาชนะปนเปื้อนสารเคมีต่างๆ สิ่งเหล่านี้เราต้องทิ้งลงในถังขยะอันตรายค่ะ
ดูคลิปจบแล้ววันนี้คุณครูมีชิ้นงานนักเรียนทำแบบทดสอบอ่านรู้เรื่องหน้าที่ สามถึงหก ข้อที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ